สวัสดีครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ วันนี้เรามาดูตัวอ้นนะครับ กำลังนอนนะครับผม ท่าทางการนอนนะครับ ท่าการนอนจะน่ารักแค่ไหนนะครับ ไปดูกันนะครับ อ้าว ดูทุกตัวเลย ใครสนใจอ้นนะครับ หน้าสวยๆ น่ารักน่ารักนะครับผม เลี้ยงง่ายเชื่องนะครับ โทรมาที่เบอร์ 0825614365 นะครับ 0825614365 นะครับ อ้นน่ารักน่ารักขี้อ้อนนะครับผม นะครับ ดูท่านอนของเธอนะครับ นี่ครับ น้องขนล้าน อ้อนนะครับ อ้อน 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 เหมือนหมาน้อยเลยเนี่ยนะครับ อันนี้คืออุโมงค์นะครับ
เอามันยัด
นี่คืออุโมงค์นะครับ เดี๋ยวมาดูอุโมงค์ เนี่ยมาดูอุโมงค์อ้นนะครับ เนี่ยนะ ดูดิ ดูอุโมงค์เร็ว <laughs> ดูอุโมงค์อ้น โอ้ อุโมงค์ฟักทองนะครับท่านผู้ชม น่ารักจริงๆ เลย ฟักทองมาเป็นอุโมงค์นะครับ แล้วก็กินแทะกินเล่นนะครับ
เอามันเข้ามาอยู่
แทะเล่นกินเล่นนะครับ นี่ครับ ดู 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 แล้วเข้าอีกแล้วครับ เข้าอุโมงค์ <laughs> ที่เล่นนะครับ ของน้องอ้นนะครับ ที่เล่นนะครับ ที่เที่ยวเล่นนะครับ ออกมาก็กินข้าวโพดนะครับ นะครับ ข้าวโพดออกมาตรงนี้ อ่ะ เด็กๆ กินนะครับ ชอบกินข้าวโพดมากนะครับท่านผู้ชม ใครสนใจมาได้ โทรมาได้นะครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผม มีหลายไซส์หลายรุ่นนะครับผม ตั้งแต่หย่านมนะครับผม 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนนะครับผม 7-8 เดือนนะครับ ถึงแม่ลูกอ่อนก็มีนะครับ โทรมาได้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนม สวัสดีครับ
ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ